คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ สวัสดีทักทายสำหรับคนไหนที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นสูตรคำนวณตัวเลข 2 ตัวบนสูตรที่ 4 ครับคลิปสูตร 2 ตัวบนสูตรที่ 4 นะครับ ไว้ไปเปรียบเทียบกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นี้นะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราก็มาเริ่มคลิปกันเลยครับ เราก็จะใช้สูตรเดิมครับสูตรเดิมนะครับ สูตรเก่าดั้งเดิมของเราครับ เราก็จะใช้เลขท้าย 3 ตัวรางวัลที่ 1 ครับ งวดที่แล้วก็คือหนักหลักร้อยหลัก 10 หลักหน่วยนะครับ 6 หลักร้อย 9 หลัก 10 แล้วก็ 6 หลักหน่วยนะครับ เราก็จะนำมาคูณกับเลขท้าย 3 ตัวครับ งวดที่แล้วครับ เลขท้าย 3 ตัวล่างงวดที่แล้วนะครับก็คือ 8 8 9 นี่ครับ นี่เป็นสูตรเก่าดั้งเดิมของเราครับ เราก็จะนำ6หลักร้อยนะครับ6หลักร้อย 6หลักร้อยมาคูณนะครับ คูณกับ8หลักร้อยครับ6คูณ8 6 8 48นะครับ6 8 48ครับ ต่อไปครับ เราก็จะนำ8หลัก10ครับ8หลัก10 3ตัวล่างงวดที่แล้วนะครับ มาคูณกับ9หลัก10ครับ3ตัวบนเลขท้ายรางวัลที่1นะครับ8คูณ9เท่ากับ72นะครับ8 9 72ครับต่อไปครับเราก็จะนำ9หลักหน่วยครับ มาคูณกับ6หลักหน่วยครับ6หลักหน่วยก็คือเลขท้ายรางวัลที่1งวดที่แล้วครับ9คูณ6ครับ9 6 54ครับ9 6 54ครับ เมื่อเราได้ตัวเลขทั้ง3หลักแล้วครับ เราก็จะนำต่อไปครับ เราก็จะนำตัวเลข84ครับ นี่ก็เป็นสูตรเก่าดั้งเดิมของเราครับ 84 ครับ มาลบกับเลขล่าง 2 ตัวงวดที่แล้วครับ เลขล่าง 2 ตัวงวดที่แล้วก็คือ 61 ครับ นี่ครับเลขล่าง 2 ตัวงวดที่แล้วเข้ากับ 61 นะครับ 48 ครับ พูดผิดครับเมื่อกี้ครับ 48 นะครับ 48 ลบ 61 เท่ากับ 13 ครับ ต่อไปครับ เราก็จะนำ 72 ครับ ตัวเลข 72 ที่เราทำได้ครับ มาลบกับ 61 นะครับ 72 ลบ 61 เท่ากับ 11 นะครับ 11 ครับ ต่อไปครับ เราก็จะนำตัวเลข 54 ตัวนี้ครับ 54 มาลบเหมือนเดิมครับลบ 61 นะครับ 54 ลบ 61 เท่ากับ 7 ครับ นี่ครับ เมื่อเราได้เลขทั้ง 3 ตัวแล้วครับ ต่อไปเราก็จะนำมาเป็นคูณนะครับ เราก็จะนำตัวเลข 48 ตัวนี้ครับ 48 มาคูณนะครับ คูณ 13 ครับ 48 คูณ 13 เท่ากับ 624 ครับ 48 คูณ 13 เท่ากับ 624 ครับ ต่อไปครับ เราก็จะนำ 72 ครับ มาคูณครับ คูณ 11 ครับ 72 คูณ 11 72 11 เท่ากับ 792 ครับ 792 ครับ ต่อไปครับ เราก็จะนำ 54 ครับ 54 มาคูณครับ คูณ 7 นะครับ 54 คูณ 7 54 7 เป็น 378 ครับ นี่ครับ นี่ก็คือสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่าครับ เมื่อเราได้ตัวเลขมาทั้ง 3 หลักทั้ง 3 ตัวแล้วนะครับ เราก็จะนำมาบวกนะครับ เราก็จะนำตัวเลขทั้ง 3 หลักนี้มาบวกนะครับ 2 4บวก2เป็น6เดี๋ยว 4บวก2เป็น6 6บวก8เป็น14นะครับ ตาก็มองไม่ค่อยเห็นนะครับต่อไปครับ2บวก9เป็น11 11บวก7เป็น18นะครับ ต่อไปครับ6บวก3 6บวก7เท่ากับ13 13บวก3เป็น16นะครับ เมื่อเราได้ตัวเลขมาทั้ง3คู่แล้วครับเราก็จะนำมาบวกกันครับ16บวก18เป็น24ครับ16บวก18เป็น24 24บวก14เป็น48ครับเป็น48ครับ48ต่อไปเราก็จะนำ ตัวเลข48นี่มาลบนะครับ ลบกับ เลขหน้า รางวัลที่1งวดที่แล้วครับลบกับเลขหน้ารางวัลที่1งวดที่แล้วนะครับเลขหน้ารางวัลที่1งวดที่แล้วก็คือ นี่ครับ ก็คือหลักหมื่นกับหลักแสนครับหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนครับศูนย์นี้ก็คือศูนย์นี้ไม่มีค่าครับเราลบออกเราก็จะมาลบกับ59ครับ ก็คือ หลักหมื่นกับหลักพันนะครับหน่วย10ร้อยพัน9หลักพันกับ5หลักหมื่นครับ48ลบ59 48ลบ59เท่ากับ11ครับ11ต่อไปนะครับ เราก็จะนำ ตัวเลข11นี่ครับ11มาบวกครับ บวกกับหลักแสนครับหลักแสนของรางวัลที่1ครับหลักแสนของรางวัลที่1ครับ ก็คือ หน่วย10ร้อยหลักหมื่นนะครับหน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนแสนเป็นศูนย์นี่คือบวกไม่ได้แล้วก็ลดออกมาเป็นหลักหมื่นนะครับหน่วย10ร้อยพันหมื่นครับ มันลบ5ครับ11บวก5นะครับ11บวก5นะครับ เท่ากับ16ครับ ต่อไปครับเราก็จะนำ ตัวเลข16นี้ครับ มาบวกครับ บวกกับเลขล่าง 2 ตัวงวดที่แล้วครับ ก็คือ 61 ครับ 16 บวก 61 เท่ากับ 77 ครับ นี่ก็คือสรุปสูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่าครับ สูตรที่ 4 ครับ 2 ตัวบนสูตรที่ 4 ก็คือ 77 ครับ 77 นะครับ 2 ตัวบนครับ สูตรที่ 4 เป็นเลขเบิ้ลครับ เลขเบิ้ลครับ 77 ครับ สำหรับ 2 ตัวบนสูตรที่ 4 สูตรคำนวณตัวเลขของเอี้ยนวัดป่านะครับ นี่ครับ คลิปต่อไปก็จะเป็นสูตรคำนวณตัวเลขสูตรที่ 5 ครับ สูตรที่ 5 2 ตัวบนสูตรที่ 5 นะครับ เป็นไงครับ ตรงกับตัวเลขในใจของใครหลายๆ คนไหมครับ ตรงกับตัวเลขในใจของใครหลายๆ คนไหมครับ นี่ครับ นี่ก็คือสูตรคำนวณตัวเลข 2 ตัวบน 1 ไปเปรียบเทียบกับสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดประจำวันที่ 1 พฤศจิกายน 2568 นะครับ 77 ครับ นี่ก็คือ 2 ตัวบนสูตรที่ 4 นะครับ สำหรับคลิปต่อไปก็จะเป็น 2 ตัวบนสูตรที่ 5 ครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ เผื่อว่าจะไปตรงกับตัวเลขในใจของใครหลายๆ คนครับ ของป้าๆ พี่ๆ เพื่อนๆ เฮียๆ เจ๊ๆ ทั้งหลายนะครับ ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ เผื่อว่าจะไม่พลาดทุกคลิปที่ผมลงไปนะครับ ทุกคลิปที่ผมลงไปครับ เอาไว้ไปเปรียบเทียบกับตัวเลขของตัวเองก็ได้นะครับ ก่อนจะจบคลิปครับ เราก็มาฟังคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางวิเคราะห์สลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ วันนี้ก็ลืมแว่นครับ ลืมแว่น มองตัวเลขไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ครับ คลิปหน้าเป็นสูตรคำนวณตัวเลข 2 ตัวบนสูตรที่ 5 นะครับ ฝากติดตามด้วยนะครับ